ทิวเกมเมอร์กระปูตีตีนี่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 
ผมยาวเลย
ไป เล่นแรง <laughs> เอาเป็น วิทวะ โดดท่อให้เกรียนไปเลย โอเค รอตั้งนาน ไปเลย คาถาแยกล่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นนึงแยกล่างก่อน โย โย่เต้นเข้าไป สุดรอ สุดรออะไรของอีกแล้ว เต้นเข้าไปเรามีแฝดสาม อ๋อ ครับ สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์ทุกคนหน่อยครับ
เจ้า ครับสีน้ำตาล
ว่าไง ได้อย่ามาเหลี่ยมกูขอร้องอย่ามาเหลี่ยมกู
น้องอะไรของเอง
ไม่จับ แรกเลยก็ได้เดี๋ยวผมจะบอกบทจานนี้มีบทอยู่แล้ว
วันนี้เป็นฆาตกรหรือเปล่า
อย่ามา
น้องอะไรของเอง ก็อายุเท่ากันไง
ขอโทษนะ ฉันจะไปซ่อมยานอวกาศแล้ว
อายุเท่ากันแท้ๆยังมันเรียกน้องทำไมอ่ะ
เราเรียกน้องก็ดีแล้วแล้วไม่แก่ ไปว่าเพื่อนเขาผือ
โอ้โห มีพัสดี
ทิวอย่าพูดจาไม่ดีนะ
น้องตัวเท่าเอ้ย เอาเอาใครแก้ไว้ไอ้ อุ้ย
มันลื่นอ่ะดิครับน้องมือมันลื่นอ่ะดิ
วิศวะ ผมเป็นวิศวกร
แม่เป็นแม่ทิว
ไอ้น้ำตาลไหม
บอกว่าเป็นวิศวกร
ตอนที่อ่ะ
น้ำตาลมันเป็นไหนนั่นอีกเหรอวะ เป็นไอ้จากไหนพัสดีเหรอ
บอกว่าอย่าด่ากัน
ตาม จะไม่ผิดนะ
<laughs> เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ไม่รู้ ผมนักสืบ
ไอ้เหี้ย น้ำตาลก็แม่นเกินฟ้ามิ้นไปแล้วแล้วกูจะเล่นไงเนี่ย
เฮ้ยอย่าด่าอย่าด่า
โอ้โห เอออุตส่าห์มีสแกนตัว
เอออย่าพูดคำหยาบครับ ผมเป็นวิศวะนะครับ
เออใช่ผมก็เป็นคนดีนะผมไม่ใช่พัสดีไม่ใช่ไม่ใช่
แม่อยู่ แม่อยู่ใกล้ๆบ้านแค่นี้เขาไม่สอนพูดคำหยาบอ่ะ แม่เรากลับมาบ้านแล้วแท้ๆอ่ะ
อะไรวะไอ้ เกิดอะไรมาวะ
ข้ามไปข้าม
ใคร
ถ้าโหวตผมเนี่ยผมบอกแม่แน่
ข้ามไปครับ
ไปมันแตกเลยไปมันแตก
พูดดีๆนะครับ
เกิดอะไรขึ้นแดงเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้เล่นกับลูกคุณหนูกูเรียบอ่าสุภาพสุภาพสม
คุณลูกคุณหนู
คุณหนูตีนแดงตะแคงตีนเดิน
ลูกคุณหนูอะไรของเองวะ
เอออะไรวะ
เอ้าใครใครเป็นโควิด เอ้าใครเป็นโควิด
มาอีกแล้วคนมาอีกแล้ว ก็ตัดเด็กมาเอากู นี่ก็น้องก็ก็ตัดเด็กมากูเลย เออรักมาอยู่ อะไรมา ง่าย อยู่คนเดียวคนที่ได้ที่เขาไหม
ให้มันสะอาดนะ
มาเราเรารักเนี่ยเนี่ยชอบ เราเสือ เรามาเรียน
อย่ามาพูดแล้วไม่เบี้ย
โอ้โห มีสองผู้ต้องสงสัยนะครับเสียมตาลจับผม แล้วก่อนเสียมตาลตายเขาบอกว่าเอ้ยไอ้เขียวไอ้เขียวทำ quest แล้วผมก็พูดว่าไอ้เขียวทำ quest ทิพย์ แล้วน้ำตาลก็แตกและสีม่วงก็วิ่งออกจากห้องพยาบาลนะครับมีสองคนนี้เลือกเอาเลยครับน้ำตาลกับเขียวเอ้ยไม่ใช่น้ำตาลเขียวกับม่วงครับเลือกเอาเลยครับสองตัวนี้
สีม่วงไปผมวิทวะผมอยู่ในท่อครับ สีม่วงมันมันอยู่ในห้องพยาบาลกับสีน้ำตาลแล้วแล้วสีเขียวก็อยู่ในห้องพยาบาลสีน้ำเงินก็อยู่ในห้องพยาบาล โอเคเอาสีม่วงไป ถ้าเขียวเป็นคนดีจริงแล้วทำไมไม่สัมภาษณ์เขาก่อนนะ ผมว่าเปิดเสียงนี้กว่า
มือมันลื่นนี่ใช่ไหม ขอโทษนะมือลื่นไปหน่อย
เสียงนิดนึง
ผมไปเล่นนะครับ
อ่าเมื่อกี้กูไม่เห็นหรอกว่าใครปาดกูขุดสมบัติอยู่แล้วไฟดับ ไอ้น้ำตามันก็เลยวิ่งเข้ามาใกล้แต่ตัวมันก็แตก
บ้าว
ตามเป็นตอนที่ตามที่แล้วผมไม่อยู่ ตาม ม่วงไป แค่นั้นแหละ
วิทย์ผมวิทย์ว่าครับเอาม่วงไปครับ
มาครับผม ปวดไฟม่วงม่วงนิ้วลื่นเฮ้ย เฮ้ยนิ้วมันลื่น
นิ้วลื่นครับนิ้วลื่นไฟไฟดับผมแก้ให้แล้วนะ เออว่ะไฟดับผมก็แก้ให้แล้ว
หัวหัวหัวฟาดฟองก็ได้
มีโจ๊กเปล่าวะ
ผมนี่โจ๊ก
อย่าว่าเลยลูก
แล้วกูมันคมเกินไปอะดิน้องกูมันคมเกินไปอะดิ
เร็วเกิน
กูมันคมไอ้ กูมันคม
เร็วเกิน
กูมันคม
ให้ตกมั่งก็ได้
วิทย์วัดวิทย์วัดเดาม่วงจริงด้วยว่ะ
กูว่าปาดไก่
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
วิทย์วัดเดาเดาสีม่วงจริงด้วย สีม่วงจริงด้วยผมวิทย์วะ วิศวกร
เอาอย่างงี้นี่เอง
อะไรคือวิทวะลูก
ช่างท่อ
กูคมป่ะ
ไอ้น้ำตาลแม่งตัวสไลด์หายเลย
ช่างซ่อมท่อ โคตรเกรียนเลยอ่ะ
พี่เทียม
อ่า
ครับ
อะไรคือวิทวะลูก
อ่าวัดนั่นแหละ
วิศวกร
เออถ้าวิศวะก็คือวิศวะแต่วิทวะมันคืออะไรอ่ะ
<laughs> วิศวะหรือใครๆก็เรียกแบบนั้น บ้านเราก็เรียกแบบนี้ครับ
ภาษาไทยแน่ๆเลย
ตกภาษา
ก็วิศวะเลยลูก อย่าวิทวะวิทวะคืออะไรวิทวะ วิทน้ำเหรอ
วินน้ำ
วิศวะก็คือวิศวะ
วินน้ำแม่พูด แม่ได้ยินด้วยเหรอฮัลโหล
น้องทิวพูดเบอร์
พูดแล้ว เราก็ไปก่อนนะครับ